สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวนี้กันต่อ หลังจากที่น้อง lisa ได้มีการประกาศว่าจะปล่อยอัลบั้มออกมาในเร็วๆนี้ ซึ่งตอนนี้แฟนๆก็สามารถ pre-save ซิงเกิลต่อไปของ lisa ได้แล้วนะคะ บน Spotify และ Apple Music ค่ะ ผ่านลิงก์บนเว็บไซต์ของน้อง lisa นะคะ ซึ่ง lisa ก็ได้มีการแชร์เนื้อหาบน ไอ จี Story ทุกคนก็สามารถเข้าไปกดกันได้ หลังจากที่มีการประกาศ lisa ก็สามารถทำยอดสถิตินะคะ หลังจากมีการเปิดบัญชี TikTok อย่างเป็นทางการ ได้มีการเปิดเป็นสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ lisa ได้กลายเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่ง ล้านคนบน TikTok เร็วที่สุดนะคะ ใน สอง ชั่วโมงกับ สิบแปด นาทีนะคะ ซึ่งก็สามารถทำลายสถิติของหนุ่มจองกุ๊กแห่ง บี ที เอส ไปได้ ล่าสุด lisa มียอดผู้ติดตามบน TikTok ทะลุ สี่ล้านห้าแสนคนแล้วนะคะ แน่นอนว่าหลังจากที่มีการประกาศอัลบั้มนะคะ และ TikTok ก็สามารถทำสั่นสะเทือนไปทั่วหน้า รวมถึงคลิปวิดีโอที่น้องได้มาลงนะคะทำยอดไลค์ยอดรับชมที่สูงลิบลิ่ว ตอนนี้คือเกือบ ยี่สิบสี่ ล้านวิวนะคะ ยอดกดไลค์ก็คือ ห้าจุดห้า ล้านไลค์นะคะ เร็วมากๆ ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่ชาวเน็ตนะคะ รวมไปถึงประเทศจีนนี้ขึ้นเทรนด์ตลอด ก็ครองอันดับที่ เจ็ด นะคะ ยอดการค้นหาสุดฮอตนะคะ พูดถึง รวมถึงโปรดิวเซอร์เพลงนะคะ ก็ยังแสดงความตื่นเต้น ก็ได้แชร์รูปภาพโปสเตอร์ของน้อง lisa ลงบน ไอ จี Story อีกด้วยละค่ะ ทางค่ายยักษ์อเมริกา RCA Records ค่ายของน้อง lisa นะคะ ทางพี่เมเน รวมถึงสื่อต่างๆ ก็ยังแสดงความตื่นเต้น แฟนๆ ต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ บอกว่าไว้ใจได้เลยค่ะ เพราะว่าโปรดิวเซอร์คนนี้ไลอันแทดเดอร์นะคะ เขาเป็นโปรดิวเซอร์ชื่อดัง แล้วก็ทำเพลงฮิตของศิลปินชื่อดังระดับโลกออกมามากมายนั่นเองนะคะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ